ผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวเรื่องของไดโนเสาร์กันดีกว่าที่มีการรื้อถอนกัน ต้องบอกว่าขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ด มีการใช้เวลานานเกือบ 5 ชั่วโมงค่ะ ในการรื้อถอนไดโนเสาร์ตรงนี้ออกผู้ชมมาดูตามภาพกันค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ถนนมะลิวัลย์นะคะ ซึ่งใกล้กับทางเข้าท่าอากาศยานขอนแก่น หลังจากที่ได้มีการเริ่มรื้อถอนหุ่นไดโนเสาร์ออกบนเกาะกลางถนนช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการรื้อส่วนหัวออกก่อน ก็ตามที่ภาพเห็นนะคะ จะเป็นเริ่มรื้อส่วนหัวออก หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นบริเวณลำคอบ้าง แล้วก็ลำตัวไล่จนมาถึงหาง จนเหลือเพียงแค่โครงเหล็กนะคะ ก่อนที่จะมีการตัดโครงเหล็กที่เป็นฐานออกนะคะ ต่อมาผู้ชมคะช่วงเวลา 15 นาฬิกาซึ่งต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่สามารถรื้อหุ่นไดโนเสาร์ทั้งตัวออกได้แหมต้องบอกว่าใช้เวลาในการรื้อหุ่นไดโนเสาร์ตรงนี้ เกือบ 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคาดการณ์นะคะว่าจะใช้ราวๆเวลาประมาณ 2 วัน ในการรื้อถอนออกจนเสร็จสิ้นนะคะ ส่วนทางด้านปลัดเทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ ท่านก็บอกว่าสำหรับส่วนหัว ไม่ว่าจะเป็นลำคอบ้าง ไดโนเสาร์ยังคงสภาพสมบูรณ์ โดยได้มีการมานำเก็บไว้ที่กองช่างก่อนที่จะมีการออกแบบนะคะ แล้วก็นำมาตกแต่งไว้ที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานเทศบาล เพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ย ไดโนเสาร์ตัวนี้นะ ที่เคยตั้งอยู่ที่ถนนมะลิวัลย์แล้วเอามาตั้งไว้ที่หน้าสำนักงานเทศบาล จะได้เป็นสัญลักษณ์เลยนะคะว่า ตัวนี้แหละที่เคยตั้งอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะคะ ส่วนโครงเหล็กป้ายโฆษณาต้องบอกนะคะว่ายังคงสภาพแข็งแรง ไม่มีการชำรุดแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็จะให้ผู้รับเหมาก่อสร้างถนนนะคะ จะมีการขยายผิวจราจรเป็น 10 ช่องจราจร ที่ได้มีการรื้อถอนโครงสร้างเหล็กออกผู้ชมคะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของร้านที่อยู่แถวบริเวณถนนมะลิวัลย์กันค่ะ
อ๋อ ก็มีบางคนที่เขาก็รู้จักข่าวเนาะว่าไดโนเสาร์บางทีก็ขาหักก็มีการซ่อมแซมอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บางคนมาก็ถ่ายรูป บ้างก็มีค่ะ แล้วก็บางทีเราก็บอกว่าจุดพิกัดเราอยู่ตรงไหนไดโนเสาร์ทางขึ้นสนามบินขอนแก่นนะก็ชาวบ้านส่วนมากคนที่ต่างจังหวัดเขาก็จะรู้นะคะเสียดายมากเลยค่ะ <laughs> เนี่ย ป้าก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะค้าขายอยู่ตรงนี้ก็แหมมองไปก็เป็นโล่งๆนะคะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ <chuckles>